ตารางแพ็กเกจพร้อมโปรรายเดือน ตารางแพ็กเกจลิขสิทธิ์ไซส์ S ซื้อลิขสิทธิ์ครั้งเดียว สร้างรายได้ตลอดไป รับ หนึ่ง กระเป๋า รายได้ ห้าพัน บาทต่อวัน ค่าลิขสิทธิ์ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาท ค่าโปรรายเดือน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท รวมค่าจัดส่งค่าซิม อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท ตารางลิขสิทธิ์แพ็กเกจไซส์ M ซื้อลิขสิทธิ์ครั้งเดียว สร้างรายได้ตลอดไป รับ สาม กระเป๋า รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน ค่าลิขสิทธิ์ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาท ค่าโปรรายเดือน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท รวมค่าจัดส่งและค่าซิมอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยแปด บาท ตารางแพ็กเกจลิขสิทธิ์ไซส์ L ซื้อลิขสิทธิ์ครั้งเดียว สร้างรายได้ตลอดไป รับ เจ็ด กระเป๋า รายได้ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน ค่าลิขสิทธิ์ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท ค่าโปรรายเดือน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ค่าจัดส่ง ค่าซิม อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาท ตารางแพ็กเกจลิขสิทธิ์ไซส์ เอ็กซ์ แอล ซื้อลิขสิทธิ์ครั้งเดียว สร้างรายได้ตลอดไป รับ สิบห้า กระเป๋า รายได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน ค่าลิขสิทธิ์ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาท ค่าโปรรายเดือน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท รวมค่าจัดส่งและค่าซิมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบแปด บาท